สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ประจำเดือนกันยายน 2566 กันนะคะ เป็นไงบ้างคะชาวพิจิกสบายดีไหมเอ่ย ก็ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ก็ พูดมากไปจริงๆแหละ เดี๋ยว รอบหน้าคือเข้าดูดวงเลยเนาะ โอเค อ่ะมาดูดวงกันดีกว่า ต้องขออภัยด้วยนะคะพูดเยอะไป ขอไพ่10ใบให้กับชาวพิจิกด้วยค่ะ โอ้ชาวพิจิก ช่วงนี้ให้ระวัง โรคเกี่ยวกับช่องท้องเนาะ โรคเกี่ยวกับช่องท้องส่วนล่างอะค่ะแล้วก็ บางท่านอาจจะแบบเป็นครรภ์เป็นพิษได้นะ แล้วก็อาจจะมีการสำหรับท่านที่ตั้งท้องอาจจะคลอดก่อนกำหนดได้นะ แล้วก็ มีใครกำลังอยากจะลงทุนอะไรหรือเปล่า ถ้ากำลังเริ่มลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ให้ศึกษาดูให้ดีก่อนว่า ลงทุนด้านนี้มันโอเคไหมเป็นยังไงเนาะ แล้ว พอเริ่มลงทุนไปแล้วคุณก็จะเริ่มจับทางได้แล้วใช่ไหมว่า อะไรยังไง ก็มันก็เป็นไปได้ด้วยดีนะเพราะว่าบางทีแบบ ถ้าเราแบบพอศึกษาอะไรเพิ่มเติมแบบ แล้วว่า ถ้าคุณ ศึกษามาว่า ด้านการเงินลงทุนตัวเนี้ยมันน่าจะโอเค แล้วมันอยู่ในพอร์ตที่ค่อนข้างต่ำใช่ไหม ลงไปแล้วน่าจะได้กำไรคุณก็ลงเลย นะแล้วก็ เหมือนช่วงนี้บุตรจะให้โชคด้วยนะ ก็ลองให้ ลูกซื้อลอตเตอรี่ดูไหม ให้ลูกแบบเวลาซื้อลอตเตอรี่ให้ลูกหยิบดูเพราะเหมือนบุตรจะให้โชคนะ เหมือนอาจ เขาอาจจะแบบ บุตรบริวารอาจจะแบบทำอะไร ที่แบบ ตรงตามที่คุณหวังอะทำให้คุณแบบ รู้สึกภูมิใจในตัวเขาหรืออาจจะแบบให้โชคทางด้านการเงิน ช่วงนี้แบบ ระวัง ระวังคนคิดไม่ดีด้วยนะ มันจะมีคนที่แบบ คิดไม่ดีกับเราอะ แต่ว่าคือถ้ามันแค่ความคิดอะมันไม่เท่าไหร่ถ้ามันไม่ได้มาแบบทำอะไรเราถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวขอไพ่5ใบให้กับสุขภาพชาวพิจิกด้วยค่ะ ทางด้านสุขภาพ เหมือนช่วงนี้สุขภาพจิตสุขภาพใจก็โอเคเนาะแต่อาจจะมีการอารมณ์แปรปรวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แบบคล้ายๆแบบกลับไปกลับมาเดี๋ยวคิดอย่างนึงแล้วก็ไปอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย ทางด้านสุขภาพกายไม่มีอะไรน่ากังวลเพราะเหมือนคุณก็พยายามออกกำลังกายสม่ำเสมอเนาะ โอเค ให้ระวัง ขานิดนึงนะระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับขาอาจจะแบบทำให้เจ็บขาได้ อาจจะถึงขั้นให้เข้าเฝือกเนาะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เกี่ยวกับขา โอเค ทางด้านการเงินนะคะ ดูเหมือนว่า ช่วงนี้คุณค่อนข้างเครียดเนาะเพราะว่าเหมือนแบบทำมาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยพอใช้ <coughs> เหมือนคุณจะมีการไปรับจ็อบเสริมนะ ด้านการเงิน เหมือนคุณจะไปรับจ็อบเสริมเพื่อให้ได้เงินมามากขึ้นนะ โอเคพอคุณไปรับจ็อบเสริมแล้วคุณจะได้เงินมาแบบ พอใช้มากขึ้นแหละนะ มันมีงานเยอะแยะ นะในการที่แบบจะทำเพิ่มถ้ารายได้แบบ รายได้ไม่พอก็ไปทำโน่นทำนี่เสริมให้มันมีรายได้เข้ามานะคะ การเงินช่วงนี้คุณค่อนข้างเครียดอะเพราะว่าทำงานหนัก แล้วก็แบบเงินไม่พอใช้ อือฮึ ก็ หารายได้เสริมหาอาชีพเสริมนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งพอแบบ เงินเดือนมากขึ้นเดี๋ยวมันจะ เพลาๆลงเนาะของแบบนี้ ด้านการงานนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถโดดเด่นและมีเซนส์ในการทำงานที่ดีนะ เพราะฉะนั้น การทำงานของคุณเป็นไปได้ค่อนข้างราบรื่น แต่ว่าคือบางทีมันก็อาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อย แต่ว่าคุณก็แก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดี เหมือนคุณค่อนข้างชำนาญ ในงานที่คุณทำค่อนข้างสูงนะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับ การงานเนาะ ในกรณีงานประจำแน่นอนว่า มันก็จะมีเรื่องคนเรื่องอะไรมาอยู่ด้วย ก็ คุณก็หนักใจเรื่องคนแหละ แต่ส่วนเรื่องงานก็โอเค คุณก็ไปได้เรื่อยๆอะเนาะ ก็คงไม่มีอะไร ส่วนงานใครทำฟรีแลนซ์หรือใครทำแบบเอกชน เอ้ยไม่ใช่ ใครทำฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัว ก็โอเคมันก็ไปได้นะ เรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรแบบ หวือหวา แล้วก็ไม่ได้มีอะไรขาด โอเค เดี๋ยวต่อไปดูความรักเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับความรักชาวพิจิกด้วยค่ะ ความรักคนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาเยอะมากเลยนะ ความรักค่อนข้างสดใสเลยแหละอาจจะมีต่างชาติเข้ามาหรือแบบใครที่รอคนรักเก่าอยู่คนรักเก่าก็เข้ามาข้าราชการหรือว่าหนุ่มเจ้าสำอางที่ อายุไล่เลี่ยกันนะข้าราชการนี่อาจจะแก่กว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรพวกเนี้ยเข้ามาให้คุณเลือกนะ ความรักค่อนข้างดีช่วงนี้กรณีคนโสดก็แล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะคะกรณีคนมีคู่นะ เหมือนช่วงนี้คุณก็ไปแบบ ไปเดทในสถานที่เก่าๆบางท่านอาจจะไปต่างประเทศ บางท่านอาจจะเพิ่งแบบ แต่งงานไงก็ไปฮันนีมูนต่างประเทศกันเนาะ สำหรับบางท่านก็แบบ เพิ่งมีบุตรนะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างแบบเหนื่อยนิดนึงเนาะสำหรับใครท่านไหนที่มีลูกอ่ะ โอเค แต่โดยรวมก็คือโอเคความรักสดใสนะชื่นมื่นนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเนาะ เอาล่ะจบลงไปแล้วสำหรับคำทำนายของชาวพิจิกถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ